ถึงน้องสาวที่รัก พี่อยู่ไกลบ้านมานาน จนเริ่มจะลืมความหนาวของบ้านเราแล้ว น้องก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบใช้ชีวิตที่ไร้รสชาติและน่าเบื่อ ถึงแม้ที่หลี่เย่จะเจอเรื่องตื่นเต้นมากมายอยู่ทุกหนทุกแห่ง ขอแค่เพียงถูกที่ถูกเวลา ฮึบ <laughs> เฮ้เข้ามาเลย มีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น แต่ก็พอให้ยืดเส้นยืดสายได้แหละนะ จบแค่นี้ละ แกไม่รอดแน่ งั้นเหรอ ถ้าพวกแกฉลาดพอ ก็คงจะไม่เข้ามาหาเรื่องเจ็บตัวหรอกนะ ถึงจะเป็นชัยชนะที่แสนง่ายดายแต่ฉันไม่ออมมือให้แน่นอน พี่ชายของเธอก็แค่จัดการเรื่องหยุมหยิมมาตลอดนั่นแหละ แต่วางใจเถอะนะโคเนีย อนาคตที่ท่านซาลิซ่าหวังไว้ อนาคตที่ชาว Snezhnaya ต้องการ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เกนชิน อิมแพค